ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ลัคนา ทิตุกะ ของชรตารูป คำว่าชรตา ก็คือ ความชรานั่นเอง ความชราก็มี ข้อที่น่าคิดอยู่ว่า เป็นธรรม ชราธรรม มีความแก่เป็นธรรมดา มีความแก่เป็น ของที่ แน่นอน ธรรมก็คือความแก่ หรือว่าอีกคำหนึ่งที่เรียกกันว่าชราภาพก็คือความแก่ ความ ชำรุดทรุดโทรมของ รูปร่างกายของเรา เมื่อ เราเกิดมาแล้ว เราก็เจริญเติบโตมาโดยลำดับ นั่นแหละคือความแก่ ความแก่ก็คืบคลานมาเรื่อยๆจนถึงมากสุด และที่สุดก็ ความเสื่อมทำให้แตกสลายหายไป ตาม กาลเวลา นี่คือชรตารูป ที่จะแสดง ธรรมให้ เกิดขึ้นในตัวเราแล้วได้ พินิจพิจารณาถึง สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดาในชีวิตของ คนทั้งหลาย ถ้าเรายังหนุ่มสาว ยังคึกคะนองก็ ปรารถนาในเรื่องของความสนุกสนาน แต่ว่าคนที่ มีความชราภาพเกิดขึ้นกับร่างกายของตนเองมากๆแล้วนี่ ความสนุกสนานก็หมดไป มีแต่ ถอยในเรื่องของพละกำลัง และความชราก็กลืนกินชีวิตไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหายไปจากโลกใบนี้ ลักษณะของชรตารูปท่านก็แบ่งไว้เป็น4ประการด้วยกันนั่นก็คือ รูปปริปา ลักษณะ มีความเสื่อมของ รูปเป็นลักษณะ รูปร่างกายของเรา จะมีลักษณะของความเสื่อมเกิดขึ้น ไปโดยลำดับตามกาลเวลา วันเดือนปีหมดไป มันก็กลืนกิน ให้เรามีร่างกายที่ชำรุดทรุดโทรมมากขึ้นเรื่อยๆ ในประการที่สอง อุปนยนาลสา มีการนำไปซึ่ง ความเสื่อมเป็นกิจ ก็คือ รูปร่างกายของเราก็ถูกนำไปสู่ความเสื่อม มากขึ้นโดยลำดับ จนกระทั่ง ไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นั่นเอง ในประการที่สาม นวภาวะ ปะละคมะปัจจุปทัฏฐานโน มีสภาพที่ ไม่เกิดใหม่ ไม่มีการ เริ่มต้นใหม่เป็นผล นั่นก็หมายถึงว่าเมื่อเกิดมาแล้ว ความชราก็ กินมาโดยลำดับ คืบคลานมาสู่ชีวิตของเราโดยลำดับ ไม่สามารถที่จะย้อนรอยถอยหลังให้ว่า แก่แล้วขอไป เป็นเด็ก อีกได้ไหมเป็นหนุ่มสาวอีกได้ไหมนั่นไม่ได้ ใน ประการที่สี่ ปริปจุ มานะ โลปะปทัฏฐานา มีรูปที่เสื่อมเป็น เหตุใกล้ ก็คือรูปร่างกายของเรานี่แหละ เกิดขึ้น ที่ความเสื่อม คอยริรอน คอยตัดรอน ให้มีความเสื่อมมากขึ้นโดยลำดับ ที่สุดแล้วรูปร่างกายของเราก็ อยู่ไม่ได้เพราะว่า เสื่อมโทรมทรุดโทรมจนหมดสภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นอย่างนี้ ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตหรือว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่สุดแล้วก็ เมื่อความทรุดโทรมเกิดขึ้น ถ้าเป็นวัตถุสิ่งของก็สูญสลายหายไป ถ้าเป็นชีวิตคน ที่สุดก็ต้องจากโลกใบนี้ไป เพราะว่าความเสื่อมของรูปนั่นเอง ไม่มีใครที่จะยืนยงอยู่ได้ไม่มีใครจะตั้งมั่นอยู่ได้ ตลอด กาลนาน ที่สุดแล้วก็ ต้องเสื่อมไป ในที่สุดนั่นเอง อาตมาภาพนำหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาจะได้ไม่ประมาทในชีวิตเจริญพร